สวัสดีครับ มาพบกับช่องบ่าวหมูบ้านเฮาเด้อครับ มื้อนี้มางานวัดชัยสิมพีนะครับ มีจัดเป็นงานวัดนะครับ มีตลาดเสื้อผ้าของกิน มีหมอลำครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับว่าสิน่าชมปานใดครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับ ก๋วยเตี๋ยว หมากข้าวหลาม หมากข้าวหลามส่วนมาก กุ้งดอง เมี่ยงก็มีเด้อ สเต็กนะ ร้านตำนะครับ ผลไม้น้ำอ้อยก็มีนะ บอกว่ายังเอาหมุน หมุนอะไรอะ ว่าจะพอ
ทำให้ผัวรำคาญ จะเมาให้ตาย จะเมาให้ตายไม่เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุก เมียตาโลเป็นใบ้ ต้องนั่งเป็นใบ้ ต้องนั่งเป็นใบ้น่ารำคาญ ไม่เอามาเลย แม่กูเลยอยากให้นอนอยู่บ้าน มาแล้วรำคาญ มาแล้วรำคาญเกรงใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไป เมียก็สะกิดนะไว้ งานนี้เลยไหม จะผัวเธอตายแล้วบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน เสียงได้กินข้าวคั่วหัวหอมลมพัดต่อ ลอยมาแต่ไส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็นงานแต่ง สงสิมีก้อยซี้นซอยจุเหล้าขาว น้อยยามแลง มันคือสิมีแฮงคันได้จากตัวสาวหนึ่ง คนละเด้อ ขอบคุณครับผมนะ ขอบคุณหน้าเวทีด้วยกันแล้วกันนะ กำลังอาย กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชม ดำรงความรักไว้อะไรลาบัดอาโช มื้อนี้มีกระเทยบ่เนาะ พี่ขอสื่อดากเจ้า ประทานอภัยด้วย โอ้ ลืมไปวันนี้ในวัดด้วย และพี่ขอฝากให้เจ้า อ่านเมื่อบัดยามไกล เหมือนอะไรให้นางนวลให้ส่งคืน อย่ารอสาย อาจารย์นักดนตรีเรานี่เก่งจัง ผ่านมาแล้วนะ 14 กุมภาเนี่ยนะ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ สาใจดวงนี้ที่มันมือ คือที่เธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คน เพื่อเป็นไออุ่นละเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลายเสีย กายมาถึงอาสติก็มานะสำนองเจ้าชายมือถือดอกไม้ละมาให้เสียอย่างนั้นคิดคนขัดเหลานังไว้กันเคยเอาหัวนุ่นตากระดังพึ่งอินรักนางจำได้หรือว่าเรื่องนะนอสาเธอได้ที่พอวันนั้นเป็นไงหัวใจที่พอไปนะกุหลาบสีแดงวันละพาเลนไทยดวงสีละของพี่สบายดวงสีละของพี่สบายจะเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอซอกเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิล้นเจ้าจำคนมา นักอายยังปรารถนา นักอายยังปรารถนาวันไหนจะทาจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สิ้นความหลัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็สั่งเจ้าจงคืนมา มวนมวนน้ำกันพี่น้องนะ ขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นบ้านเก่าแล้วก็เห็นหน้าเจ้าในคืนเจ้าอย่ารอให้ที่พ่อละคนส่งด้วยนักให้ที่พ่อคนส่งด้วยนักยังก็มากเมื่อใจให้ส่งขึ้นด้วยน้อง ให้ส่งละคืน ด้วยนางน้อง เป็นจังไหนเนาะทั้งหลังเนาะคือยืนเบิ่งปันได้หนังซีดีไหมแต่เนาะ บ่พอสิยับมาทั้งหนาบ่เนาะศิลปินมาแล้วเด้อ ช่วงนี้ยาวไปยาวไปครับผมนะจบสองผลงานเพลงนี้เดี๋ยวส่งต่อกับพี่เปียแล้วกันครับ ขอบคุณครับ เห็นใจคนมีเมีย อย่าปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาเสมอเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงไหนเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจ ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นจังไหนเป็นก็ยังไม่เก่าเป็นจังไหนเป็นก็ยังไม่เก่าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยขอมาแล้วพี่ปากกระทั่งนกยังเอาใครแล้วเจ้าหูกันได้สักคนหักกันว่าละรถก่อนจะเรียรอยรายาวเสียสาวให้ไม่แก่ไกลทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแม่ ชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนละหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ เอาเซิร์ฟเซิร์ฟพี่น้องเซิร์ฟ ขอบคุณครับ ครับผม ครับครับผมเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวต่อจากพี่มิวนะครับผมนะ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะพี่น้องนะ บางกันเบอร์ละเบอร์ไปไหนเราบางกันเบอร์ละเบอร์ไปไหนเราละเบอร์สิเจ้าจะเมียอายไม่ทำบ่อาทำใจพี่เศร้ากินหัวเขาทำผิดแต่ก็ยังมาลืมได้ วันใดถ้ามีโอกาส พี่จะไปฝากทันใด จะไปกอดหอมน้องชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกันความสัมพันธ์สองเราอยากรอใครว่าชั่วก็ช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอยากน้อยใจ เสือ เป็นจังไหนจะว่าเป็นยายเป็นจังไหนจะว่าเป็นยายมาไหววางป่าปล่อยโอ้ยก็น่ากูหน่อยเข้าใจอายเลยเนาะพี่มารอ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 พี่รอรอจอมไปลงมา เพื่อเธอ ตาหวานทุกแรงโซ่
ขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้ก่อนจะพบกับศิลปินของเรากันแล้วกันนะ สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ เอาที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา รู้ก็รู้อยู่ว่าเขานั้นมีพันยา แต่ใจเรานะ ไม่เคยจะลืมสักที เอาหรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง เอาได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่พวกเขา โอ้น้องสาวอยากได้สิได้เป็นของเราสีคักคักสีคนคักคัก ว่าน้องหักอาย สองคนนี้ก็หัวกันน้อพี่อายก็มีเมียเจ้าสอนบอนน้องก็มีผัวนะอยู่สอนเขามีห่างกันโอ้ โอเคนอละโฮกันเด้อโอเคนอละโฮกันเด้อบัดยามผัวเพคอยมาเบาบัดยามผัวเพ คอยมา เว้า เอ้ ตอนนี้ศิลปินของเรามาถึงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
อดผู้ยอดรวย ปิว จิตจริยาครับ เสียงตบมือประสานเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินที่ท่านรอคอย ส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับศิลปินที่ทุกท่านรอคอย เจ้าของผลงานเพลงฮอกอผู้ยอดรวย
ลมพัดพัดตองลมตามคลองผู้ลานผู้รี ลมมาวี วีวีน้องรอพี่อยู่ผู้ยอดอยู่ สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหล ลงแก้มยั่วยั่ว วอนปู่ น้ำดำโดนช่วยให้อายอวย หัวใจ ขึ้นมา สวัสดีค่ะ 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 เจ้าพี่น้องจ้า เสียงเอา ลืมหอนกว่าดาวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย ไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงมีห้องนกกา เธอ วอนวาจา สังหา ความหนูบ้าพวกเราเลยยังรักมาให้หัวพออะไรตั้งถึงไปกับหาไปว่ากันไปใจกันหงร่องข้อก็โดนคนให้ยังสบายเมื่อไปกับบ่เอ อยากจะเส้นไหลเต็มตา ถ้าน้ำตาไหลอาบรินลง คิดฮอดเด้อคอยกอดให้บรรจง แต่แค่นวลบรมเป็นอยู่ดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อบุญชู ให้ท่านช่วยความรักและวิญญาณ อุกใดเด้อความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดี ให้ว่าจำได้บอกสัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ๋ยสวัสดีสี สายลม น้องนี้ยังเฝ้า ขอบคุณค่ะ พอแล้วไปเงินทองเงินหาชาตินี้ต้องเป็นคนผู้ ลูกสาวเงินทองทุกหัวใจไหลในทองลำที่ต้องยังมาวันวันมามาไม่มองใจมองเป็นแม่เมียของลงต่อหัวใจ น้องเราสู่สละตามดงตามป่าตามดอกทางภูเขาลาวาเพื่อนก็เลยขึ้นมาไม่พอ บอกก่อนห้องยังบ่นอนบอกก่อนห้องยังบ่นอนเป็นคนสอน ดอง เตรียมตัว สายลมก่อนผู้ดังตังสายลมก่อนผู้ดังตังสั่งผู้ข้ามตามให้ก็ดังเสียงเงินสั่งน้ำลำยังไง กันยัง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 อินเตอร์มาน้องมารอพี่ใจ รักสาวอย่าให้พิมพ์ให้พิมพ์มาทางสีเมือง สีเมือง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วงนี้ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ หักล่าที่ผาแต้ม ขอบคุณค่ะ อาทิตย์ขึ้นตกใน สยาม เดียวว่าเมื่อนี้เป็นน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเหนื่อยล้า เศร้าคงเจียมเมื่อมีคนรักลา หินแห่งผามันเป็นเหตุลาลอย มีใบจอพอสมรอกองทาง คำสัญญาบ่มีความหมายกับน้องสัญญาเสียหายตามภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นเหตุ เย้ คอยทางบนผาเสียขึ้นคำเดิมเห็นเนื้อปวดหวังต้องใส่หัวใจรักน้อยมีไว้ของแห่งเป็นมาเป็นลังกันเพื่อนราคนมารารามาเนื้อพี่น้องอำเภอมาส่งน้องอาแพง เอาเป็นแดงผู้รักกันใหม่ ภาพแต้มสดใส บอกไกลน้ำตา มีคนยืนเดียวนั้นเมื่อนี้อาภาพถ่ายรูปบ่เป็นทางใจบ่มันมีสีแต้มฟ้าเห็นไหมน้อง ลายเธอน้องใจชา หมดความหมายคือหมดที่แสงความหมายหมดเหตุมันละเลยทางใจ ภาพเขียนสีสันทั้งปีบ่เลือนหาย แต่ใจร้อนมาทั้งหมดก็เปลี่ยนไป ดังหิวมองกันลาวไทยมาเลยยาว ช ลมหนาวตั้งหัวใจตึง ลมหนาวตั้งหัวใจตึงบางคนคิดถึงอะไรข้าก็อยู่คนผู้มันคนเก่าเก่าเก่าห้องเขาใส่กัน เขาให้โลก ถ่ายรูปคู่เซลฟี่ลำชักเวลามาฉันทำไม่ได้ เฮ้ ภาพบาดใจ เจ็บหลาย ขอบคุณค่ะ สุดยอดมาก ขอเสียงพี่น้องสารคามมีบ่เนาะ แฟนเก่าสารคามค่ะ ไม่เชื่อฟังน้องยังจำหน้ามาเลือนนับว่าครึมหัวใจก็ยังหาสารคามบ้านอาย ได้สบ